โปรเจคเตอร์เนี่ย อันเล็กแค่นี้ครับ ไอเทมเด็ดๆที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นะครับ ก็เป็นมินิโปรเจคเตอร์เลยครับ ตัวนี้เลย ผมรู้สึกถูกใจกับ VAYO มินิโปรเจคเตอร์มากเลยนะครับ เพราะว่าโปรเจคเตอร์เนี่ย อันเล็กแค่นี้ครับ เทียบกับโทรศัพท์มือถือนะครับ โทรศัพท์มือถือใหญ่กว่าอีกอะนะครับ ด้วยความพิเศษของมันก็คือว่าตัวมันเองนะครับเป็นระบบ ดี แอล พี นะครับก็ระบบ ดี แอล พี เนี่ยก็คือการส่งสัญญาณภาพออกมาทางแสงเนี่ยแบบเดียวกับที่คุณดูในโรงภาพยนตร์เลยนะครับ และตัว VAYO วี เอ็ม พี หนึ่ง เนี่ยนะครับมี Function มากมาย อาทิเช่น มีลำโพงและแบตเตอรี่ในตัว แล้วก็ต่อลำโพงออกได้ด้วยนะครับ แบตเตอรี่ของมันเนี่ยอยู่ในตัวคือ สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi Display รองรับ Android และก็ iOS ความคมชัดระดับ Full เอช ดี ฉายผ่านเลนส์แก้ว Full Glass Lens นะครับ รองรับการขยายสูงสุดถึง หนึ่งร้อย นิ้ว ถ้าคุณไม่อยากจะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับ คุณก็สามารถเชื่อมต่อกับ Micro เอส ดี Card หรือ Mini เอช ดี เอ็ม ไอ ได้เลยนะครับ การควบคุมเนี่ยคุณก็สามารถควบคุมผ่านปุ่ม Function ตรงนี้ได้เลย หรือว่าเขาก็มีรีโมทมาให้ด้วยเลยนะครับ นี่มีขาตั้งด้วย คุณก็สามารถเสียบขาตั้งแล้วก็สามารถยืดได้ถึง สาม ระดับนะครับ ก็แถมมาในกล่องเลยนะครับ Mini เอช ดี เอ็ม ไอ สายชาร์จเนี่ยแถมมาในกล่องเลย เห็นไหมครับ เครื่องเท่านี้แต่ว่าทำอะไรได้มากมายเลยเนี่ย เอามินิโปรเจคเตอร์ตัวนี้ไป present งานกับลูกค้า แล้วก็ไม่ต้องไปขอลูกค้าเสียบแบตอะไรให้วุ่นวาย คุณสามารถเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กของคุณเลยก็ได้ หรือคุณจะ present ผ่านมือถือก็ได้ แค่คุณถือเครื่องนี้ไปเนี่ยลูกค้าก็ว้าวแล้วนะ แต่สำหรับผมนะครับ ผมเอามาแบบตอบสนองการดูบอลของผมเลยสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปดูบอลก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ